ตอนนี้เราจะมาคุยกันเรื่องการเพาะเมล็ดกาแฟนะครับเมล็ดพันธุ์ที่เราจะเอามาเพาะเมล็ดนะครับก็ต้องเป็นเมล็ดที่ตรงกับสายพันธุ์เนาะต้นที่สมบูรณ์ต้นที่ปราศจากโรคแมลงนะครับกาแฟต้นหนึ่ง จะเก็บเกี่ยวประมาณ สี่ถึงห้า ครั้งต่อปีนะครับเราเก็บครั้งที่สองเป็นต้นไปนะครับเพราะว่าครั้งแรกเนี่ย เม็ดกาแฟจะไม่สมบูรณ์หลังจากที่เราได้เมล็ดพันธุ์ก็แปรรูปกาแฟเหมือนกาแฟกะลาทั่วไปแต่ ผึ่งในร่มนะครับถ้าผึ่งกลางแจ้งแดดร้อนเนี่ยเปอร์เซ็นต์งอกของเมล็ดจะน้อยลงผึ่งในร่มอ่ะร้อยเมล็ดก็จะงอกถึงร้อยร้อยเมล็ดเลยเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับหลังจากที่เราได้เมล็ดพันธุ์แล้วนะครับเราก็มาแช่น้ำหนึ่งคืนนะครับแช่น้ำหนึ่งคืนเนาะแช่ในสารประกอบ ป้องกันเชื้อราโรคโคนเน่าเมื่อก่อนก็ใช้คูประวิตรตอนนี้ก็หาซื้อยากอาจจะใช้เมทาเลซิลที่ใช้แช่เมล็ดพันธุ์ข้าวโพดอันนี้ก็ประสิทธิภาพก็ ยอมรับได้นะครับแช่เมล็ดพันธุ์คืนหนึ่งเสร็จเราก็ต้องเตรียมวัสดุเพาะนะครับก็มีทรายขี้เถ้าแกบ ก็แนะนำให้เป็นของใหม่หมดนะครับห้ามใช้ของเก่าเนาะนะครับเน้นเป็นทรายหยาบเนาะทรายละเอียดไม่แนะนำเพราะว่ามันจะระบายอากาศระบายน้ำไม่ดีนะครับ วัสดุที่ที่บอกเมื่อกี้นะครับทรายขี้เถ้าแกบหนึ่งต่อหนึ่งสมคลุกเคล้าแล้วก็รดน้ำให้ชุ่มนะครับเมล็ดพันธุ์ที่แช่หนึ่งคืน แล้วก็จับมาเรียงคว่ำเมล็ดหมดนะครับแนะนำให้คว่ำเมล็ดเนาะถ้าถ้าหงายเนี่ยเวลาเจริญเติบโตมารากมี โอกาสจะรากงอนะครับ คว่ำเมล็ดเลยห่างกันประมาณสองนิ้วนะครับต่อแปลงนะฮะ ประมาณห้าตะกร้าก็จะใช้เมล็ดพันธุ์หนึ่งกิโลหนึ่งกิโลก็จะมีประมาณ สามพัน เมล็ดได้ประมาณ สามพัน ต้นนะครับเมล็ดเสียหายจากการแตกเนี่ยเราก็ไม่เอานะครับเพราะว่าเชื้อโรคเข้าทำทำลายได้ง่ายเกิดโรคโคนเน่า นะครับ จากนั้นก็เอาวัสดุเพาะนะครับปิด หนาประมาณหนึ่งนิ้วแล้วก็รดน้ำ สามสี่ วันครั้งสังเกตครับถ้ามันแห้งค่อยลดเนาะไม่ใช่ลดทุกวันถ้าลดทุกวันในโอกาสที่จะเน่าเยอะถ้าเราเตรียมตัวเพาะถ้าเพาะถูกช่วงนะเดือนมีนานะครับรับรองเลยหนึ่งเดือนงอกละช่วงเดือนธันวาเนี่ยก็ต้องประมาณสองเดือนครึ่งถึงจะงอกเพราะว่าความร้อนช่วงแสงมีผลต่อ การงอกของเมล็ดนะเราสามารถกระตุ้นได้จะงอกเร็วขึ้นประมาณสิบห้าวันครึ่งเดือนแต่มันก็มีข้อเสียคือถ้ากระตุ้น เราต้องแกะกะลาออก แล้วไปเพาะมันก็เสียเวลาหรือไม่ก็ใช้น้ำร้อน น้ำร้อนต้มเนี่ย แล้วเรา เอามาลด กระบะเพาะ เวลาน้ำร้อนโดน วัสดุเพาะเนี่ย มันก็อุ่นพอดีเลยมันก็กระตุ้นให้งอกเร็วแต่ก็ต้องน้ำร้อนตลอดจนกระทั่งมันงอกไม่ใช่ว่า บางอาทิตย์ใช้น้ำร้อนบางอาทิตย์ใช้น้ำเย็นก็ไม่มีผลนะครับลักษณะนี้มีรากเนาะระยะที่แนะนำคือหัวไม่ขีดเพราะว่ารากมันจะสั้นกว่านี้ครับ โอกาสที่เราย้ายต้นกล้าเนี่ยมันก็จะเปอร์เซ็นต์รอดสูงกว่าหลังจากที่เราเพาะเมล็ดเราก็ต้องเตรียมถุงปลูกถุง ยอมรับที่ สองจุดห้า นิ้วนะฮะเส้นเส้นผ่าศูนย์กลางยาวประมาณเก้านิ้วยิ่งดีเนาะครับยิ่งกว้างยิ่งยาวยิ่งดีระบบรากมันก็จะได้ ช่วงระบบรากมันก็จะได้ยาวเพราะว่าเราปลูกเราก็ต้องตัดรากอีกนะครับวัสดุเพาะก็มี หน้าดินห้าส่วน ปุ๋ยคอกมูลวัวข้ามปีหนึ่งส่วนโดโลไมต์ก็สองร้อยกรัมฟอสเฟตก็สองร้อยกรัมเหมือนกันคลุกเคล้าครับแล้วก็ใส่ไว้แล้วก็รดน้ำชุ่มแล้วก็พลาสติกคลุมแปลงปิดเป็นการอบฆ่าเชื้อโรคแล้วก็ฆ่าหญ้าไปด้วยจนกระทั่ง เม็ดกาแฟงอกออกเป็นหัวไม้ขีดแล้วก็เปิดออกเปิดไอ้วัสดุคลุมแปลงในถุงเนี่ยออกแล้วก็รดน้ำอีกทีหนึ่งแล้วก็เลือก ต้นกล้าที่รากไม่คดงอถ้างอแบบนี้ทิ้งเลยนะครับ มันจะไม่ปรับตัวนะครับมันไม่ใช่ว่าลงไปแล้วเรามันจะปรับตัวไม่ใช่ละมันก็งอแบบเนี้ยงอแบบนี้ก็มีผลตอน กาแฟอายุปีที่สามที่สี่เริ่มให้ผลผลิตรากมันวิ่งไม่ลงลงดินเนี่ยมันก็แห้งยืนต้นตายนะครับ ต้องรากตรงอย่างเดียวนะครับตัดรากแล้วก็ตัดสามส่วนตัดส่วนหนึ่งเลยใช้มือเด็ดตัดทีละต้น ตัดนี่ฮะแล้วถึงไปจิ้มลงได้แล้วก็ทำหลุมครับความลึกของหลุมกับ ความยาวของรากที่เหลือจากการตัดต้องสัมพันธ์กัน ปลูกแล้วก็บีบแน่นๆเลยครับ คำแนะนำที่สำคัญที่สุดเพาะข้างล่างครับที่ระดับความสูง สามถึงสี่ร้อย เมตรระดับน้ำทะเลและค่อยไปปลูกที่ความสูงพันถึงเจ็ดร้อยจะโตเร็วถ้าเราไปเพาะบนแปลงเนี่ยอายุหนึ่งปีก็ประมาณเนี้ย นะครับ สั้นโตโตช้าครับแตกต่างกันเลยเห็นชัดครับวางถุงถ้าถุงใหญ่นี่เราไม่ไม่ไม่มันเหมือนเป็นการวางระยะได้เลยนะครับถุงใหญ่นี่ไม่มีปัญหาแต่ถ้าถุงเล็กเนี่ยคือก็ต้องหนึ่งมันขยับ มันย้ายคัดเลือกขนาดเพราะสังเกตในกระบะเพาะเนี่ย มันจะมีต้นกล้าที่อยู่ข้างในอ่ะมันเจริญเติบโตไม่ได้เต็มที่หนึ่งมันโดนบดบังแสงได้ปุ๋ยได้น้ำไม่เพียงพอมันก็จะแค่แกนเราก็ต้องคัดขนาดเอาขนาดโตเอาไว้ แถวหนึ่งขนาดเล็กก็เอาไว้แถวหนึ่งแล้วหลังจากนั้นก็ประมาณสามเดือนเนาะธาตุอาหารที่เราใช้วัสดุเป็นวัสดุถุงในถุงดินเนี่ยมันก็จะเริ่มน้อยลงน้อยลงกล้ากาแฟก็จะมีอาการฟ้องละหนึ่ง จะเป็นโรคใบจุดตากบอ่ามันจะฟ้องละ ใบจุดตากบคือสาเหตุมาจากหนึ่งแสงเรือนเพาะชำเข้มข้นเกินไปแสงมากและสองคือธาตุอาหารในดินจะลดลงจะออกอาการเหลืองเราก็ต้องเติมปุ๋ยให้มันนะครับหลักการใส่ปุ๋ยก็ใส่น้อยๆบ่อยครั้งดีกว่าครับใส่ใส่ชิดลำต้นเนาะใส่ขอบถุงครับปุ๋ยที่ใส่แนะนำเป็นปุ๋ยสิบห้าครับสูตรเสมอสิบห้า สิบห้า สิบห้าเนาะมันมีธาตุอาหารครบนะครับใส่หยิบมือครับใส่เนี่ยสักสิบยี่สิบเมล็ดต่อครั้งครับใส่เยอะไม่ได้กล้าเพราะว่ารากมันอ่อนเนาะประมาณเดือนสองเดือนครั้งหนึ่งครับแล้วก็สเปรย์ปุ๋ยทางใบ ทุกเดือนถึงหกเดือนปุ๊บเนี่ยหกเดือนถ้าเราเกษตรกรบางท่านมีปลูกพืชผักพืชล้มลุกต้องให้น้ำเราสามารถปลูกกล้าระยะหกเดือนได้ เพราะมันจะโตได้รวดเร็วและอีกอย่างหนึ่งคือแทบเราจะไม่ตัดรากก็ได้เนาะเพราะรากมันยังอ่อนอยู่ยังเป็นสีขาวอยู่ครับแต่ถ้ากล้าหนึ่งปีต้องมีการตัดราก นะครับกล้ากาแฟที่มีคุณภาพต้องตรงแล้วก็แปดคู่ใบขึ้นไปความสมบูรณ์ใบเขียวมันนะครับไม่ได้เป็นแสดงอาการขาดโรค นะแล้วก็ตรงสายพันธุ์สังเกตได้ง่ายๆคือมันจะมียอดแดงกับยอดเขียวมันก็แยกสายพันธุ์ได้ต้นกล้าที่ไม่ควรเลือกนำมาปลูกเนาะหนึ่งต้นคดงอโน้มไม่ตามรูปทรงที่มาตรฐานกล้าที่เป็นโรคกล้าที่อ่อนแอเพราะว่าเราไปเอาไปปลูกเนี่ยการขนส่งกว่าจะไปพักตัวที่ในแปลงอีกประมาณหนึ่งสัปดาห์เนี่ยมันก็สู้สภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนไปไม่ได้